สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผม กับในช่อง Chatchai ford channel นะครับ นี่วันนี้เก้านะครับ มีรถมาพา มีรถให้ชมกันอีกหนึ่งคันนะครับ วันนี้ แต่งเต็มลำนะครับ พร้อมส่งมอบนะครับคันนี้ แต่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เคลือบพ่นสี เคลือบกันสนิมอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ สำหรับคันนี้นะครับเป็น Next Gen Ranger นะครับ Wildtrak นะครับ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ก้าวจะพามาชมชุดแต่งรอบคันกันนะครับ ว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับ ท่านใดสนใจโปรโมชั่นดีๆ หรือชุดแต่งแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อสอบถามก้าวเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมาชมกันครับว่ามีชุดแต่งอะไรกันบ้าง คันนี้นะครับมากับชุดแต่ง Y นะครับ นี่เป็นของสำนัก Y นี่มาพร้อมกับ ชายกันชนแบบนี้เลยนะครับหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลย แล้วก็พร้อมกับซิ้วคิ้วซุ้มล้อนะครับ เห็นไหมครับ เรามาเริ่มมาจากกระจังหน้านะครับ นี่ กระจังหน้าตัวนี้นะครับก้าวเปลี่ยนเป็นทรงแบบแรปเตอร์นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่นะครับ มีตะแกรงรังผึ้งช่วยระบายระบายความร้อนได้ดีนะครับ แล้วก็ตัดเป็นฟอนต์ F O R D นะครับตัวนี้ ลูกค้าสามารถแจ้งสีได้นะครับ ตัวฟอนต์ F O R D อยากได้เป็นสีอะไร ก้าวจัดให้ได้หมดเลยนะครับ มาพร้อมกับไฟหรี่ แอล อี ดี สามดวงเห็นไหมครับ ถัดมาที่ไฟหน้านะครับสำหรับ Next Gen คันนี้นะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Reflector นะครับ มาพร้อมกับไฟหรี่รูปตัว C นะครับ เป็นไฟวิ่งกลางวัน นะครับ แล้วก็ก็ติดครอบไฟหน้าเพิ่มเติมให้เรียบร้อยนะครับ เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนะครับ ดูทำให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับ นี่ ชุดแต่ง Y นะครับ อันนี้ก้าวไม่ได้ถอดของเดิมออกนะครับ ชุดแต่งชุดนี้เป็นชุดครอบลงไปเลยนะครับ เพิ่มความสวยงามดุดันให้กับตัวรถนะครับ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ ตัวรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีมาให้จากโรงงานนะครับ ไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี นะครับ เห็นไหมครับ แล้วคิ้วซุ้มล้อตัวนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ อันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งชุดหน้าของชุด Y เลยนะครับ เห็นไหมครับ สวยๆ แบบนี้ไปเลย สำหรับคันนี้นะครับก้าวได้ทำการยกสองนิ้วทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะครับ นะครับมาพร้อมกับล้อนะครับ ขนาดยี่สิบนิ้วนะครับ ล้อแม็กออฟโรดนะครับ ล้อแม็กลูกค้าก็สามารถเลือกลายได้นะครับมีหลายลาย นี่ครับ ดูใกล้ๆกันครับ อันนี้เป็นออฟเซ็ตลบยี่สิบสี่นะครับ สำหรับคันนี้นะครับใส่เป็นยาง all terrain นะครับ เป็นยาง เอ ที เห็นไหมครับ นี่เป็นยางของโอตานินะครับสำหรับคันนี้ซีรีส์ยางนะครับอยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า นะครับ อาร์ ยี่สิบ นะครับ แต่สำหรับคันนี้นะครับถ้าใส่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ออฟลบยี่สิบสี่นะครับอาจจะต้องมีการปาดแต่งซุ้มนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับ เพราะเวลาเราทำองศาการเลี้ยวนะครับ ยางจะไปขูดนะครับเราต้องปาดแต่งซุ้มนิดนึงนะครับอันนี้ต้องแจ้งกับลูกค้าก่อนเลยนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ บันไดข้างนะครับนี่ฟอร์ดก็ใช้เป็น วัสดุกันลื่นนะครับตัวนี้ เห็นไหมครับชายบันไดก็จะเป็นสีบรอนซ์นะครับเป็นเอกลักษณ์ของ Wildtrak นะครับ สติกเกอร์ลูกค้าก็สามารถ ออกแบบได้นะครับอยากได้สติกเกอร์แบบลายแบบไหน เห็นไหมครับ ทางก้าวก็มีแบบให้ดูหลายลายนะครับ ฟิล์มก็ติดเป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีนะครับ ฟิล์มตัวนี้รับประกันจากศูนย์นะครับถึงเจ็ดปีเลยนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ อยากได้สี่สิบ หกสิบ แปดสิบก็แจ้งเข้ามาได้เลย สำหรับราวหลังคานะครับในรุ่น Wildtrak นะครับนี่ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับ ราวหลังคาตัวนี้นะครับสามารถใช้งานได้จริงนะครับ รับน้ำหนักได้ถึงสามร้อยกว่าโลนะครับในขณะรถจอดนิ่งนะครับแต่ถ้าขณะรถวิ่งนะครับ รับน้ำหนักได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเดิมทีราวหลังคา Wildtrak จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับแต่อันนี้กล้าทำเป็นสีกาไฟให้นะครับเปลี่ยนสีให้ใหม่ เห็นไหมครับ เช่นเดียวกับ sport bar นะครับ sport bar ปกติตรงนี้นะครับจะเป็นสีบรอนซ์เงินเหมือนกันนะครับก้าวก็ทำเป็นสีกาไฟให้นะครับ สำหรับคันนี้เราเตรียมส่งมอบนะครับลูกค้า request เข้ามานะครับขอแบบนี้นะครับก้าวก็จัดให้ได้นะครับ สังเกตไหมครับนี่คิ้วซุ้มล้อล้อหลังนะครับก็จะเป็นของชุด Y เหมือนกันนะครับเป็นชุดเดียวแบบข้างหน้านะครับสวยงามนะครับนะครับ ล้อก็ล้อแม็กขอบยี่สิบนะครับ และที่แน่นอนนะครับสำหรับ Next Gen นี่โช้คได้ย้ายออกมาอยู่ข้างนอกแชสซีรถนะครับ ทำให้ฐานตัวรถกว้างขึ้นถึง ห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ ทำให้ขับขี่ทรงตัวได้มากยิ่ง ยิ่งขึ้นนะครับทำให้ทรงตัวได้ดีขับขี่ smooth ยิ่งขึ้นนะครับ และท้ายกระบะก็กว้างขึ้นนะครับบรรทุกของได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับบันได บันไดด้านท้ายนะครับ บันไดข้างด้านท้ายตัวนี้สะดวกสบายมากนะครับมีประโยชน์มากเลยครับเวลาเราบรรทุกของเต็มกระบะเราไม่สามารถขึ้นหยิบจากท้ายกระบะได้นะครับ เราสามารถปีนบันไดข้างตัวนี้และหยิบของได้ได้เลยครับ มาในส่วนของไฟท้ายนะครับนี่ ก้าวก็ติดฝาครอบไฟท้ายเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนะครับ เห็นไหมครับ สำหรับตัวนี้นะครับไฟไฟเบรกจะเป็น แอล อี ดี นะครับ เห็นไหมครับเป็นฝาครอบรมดำสวยงามนะครับ ในส่วนของฝากระบะท้ายนะครับ เห็นไหมครับออกแบบดีไซน์มาได้สวยงามนะครับ คำว่าเรนเจอร์ก็ปั๊มลงมาเลยบนฝากระบะท้าย แล้วก้าวก็ติดฝาครอบกระบะท้ายฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี ให้นะครับ เพิ่มความสวยงามดุดันให้กับตัวรถตัวนี้เป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็ตัดด้วยฟอนต์สีดำเงานะครับ ฟอนต์ตัวนี้ลูกค้าก็สามารถ แจ้งได้นะครับอยากได้สีขาวสีดำสีแดงหรือจะเป็นสีอื่นๆก็สามารถแจ้งเข้ามาได้นะครับ ในตัวของ Wildtrak นะครับ เห็นไหมครับ จะมีที่ ล็อกฝากระบะท้ายให้นะครับ แล้วก็ย้ายไฟเบรกดวงที่สามมาไว้ตรงฝากระบะแล้วจากเดิมทีที่อยู่ตรงหัวเก๋งนะครับ นี่ครับและ Next Gen ตัวใหม่มาพร้อมกับป้ายโลโก้ฟอร์ดขนาดใหญ่แล้วก็มี กล้องถอยหลังมาให้แล้วนะครับนี่ ใช้งานง่ายนะครับสะดวกสบายนะครับ เวลาเราใส่เกียร์ถอยหลังนะครับภาพจะไปขึ้นที่หน้าจอด้านหน้านะครับภาพคมชัดมากครับ ส่วนกันชนท้ายนะครับก็เป็นวัสดุกันลื่น ออกแบบดีไซน์มาได้สวยงามมากเลยครับ และชายบันไดนะครับก็เป็นสีกาไฟเป็นสีเอกลักษณ์ของ Wildtrak นะครับในรุ่นนี้ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราไปรับชมภายในกัน นิดหนึ่งครับ เห็นไหมครับ อย่างที่บอกนะครับคันนี้นะครับ เสร็จหมดแล้วนะครับแต่งเสร็จแล้วเคลือบ กันสนิมให้เรียบร้อยนะครับพร้อมส่งมอบนะครับ พรมก็เป็นพยางรองพื้นก็ปูให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับเบาะก็เป็นเบาะหนังนะครับเดินด้วยด้ายตะเข็บส้มเห็นไหมครับ แล้วก็มีช่องแอร์ตอนหลังให้นะครับ เดี๋ยวไปชมด้านหน้ากันนิดนึง นี่ครับสำหรับด้านหน้านะครับเห็นไหมครับเบาะหนังเดินด้ายตะเข็บส้มนะครับ หน้าจอก็ขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ เชื่อมต่อได้ทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ แอร์แยกซ้ายขวาอิสระนะครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับทำงานด้วยมอเตอร์ทั้งระบบนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Next Gen Ranger Wildtrak นะครับคันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับยก สอง นิ้วนะครับ ท่านใดนะครับสนใจโปรโมชั่นดีๆนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตามช่องทางที่ก้าวทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ ย้ำนะครับคันนี้นะครับเป็น Next Gen Ranger Wildtrak เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ วันนี้ก้าวขอจบ คลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ